นาฬิกา smart watch GTR ทู ของ Amazfit นะฮะ แทนแทนแทน Amazfit GTR ทู ตัวนี้จะเป็นตัว Sport Edition ฮะ โอเค ของมาแล้วนะครับ นี่เพิ่งจะสั่งไปเมื่อวันอาทิตย์ แป๊บเดียวมาถึงแล้ว ใช้เวลาสองวันนะฮะ มาถึงวันอังคาร ว่ามาถึงไวมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะแกะกล่องกันนะครับไอ้ นาฬิกา smart watch GTR ทู ของ Amazfit นะฮะเป็น จริงๆก่อนหน้าก็เล็งมาหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน อยากได้ที่ราคาประหยัดด้วยที่สำคัญนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ มีตังค์เยอะ ขนาดนั้นฮะ อีกอย่างหนึ่งละ อืม แทนแทนแทน นี่นะฮะ ได้มาสองอย่าง อันนี้เป็นของแถมนะฮะ เป็นบลูทูธนะ หูฟังบลูทูธ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เราจะให้ดูชัดๆนะฮะ ทั้งสี่ด้านกันเลย อันนี้เป็น Amazfit GTR ทู สีดำนะครับ เป็น Sport Edition ตัวเรือนจะเป็นอลูมิเนียมครับ สายจะเป็นซิลิโคน อืม ถือว่ามาส่งไวมากเลย อ๋อ ตรงนี้เป็นที่แกะนะ เราสามารถแกะตรงนี้ได้เลย แกะตัวพลาสติกที่ซีลมานะฮะ แทนแทน ยังไงต่อครับเนี่ย แกะที่ตูดนะ อึ๊บ กล่องดูดีจังเลย แทนแทนแทน Amazfit GTR ทู อ้าว หน้าจอมันทำไมเบี้ยวๆอย่างเงี้ย เออ หน้าจอแปลกๆ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ มันคือ มันคือสติกเกอร์พลาสติกมัน ผมจะดึงออกมานะฮะ เอาออกไงเอ่ย อ๋อ ต้องดึงออกอย่างนี้นะ อุ๊ฟ เขาจะมีพลาสติก ห่อหุ้มมาให้นะ เดี๋ยวลองแกะดู อันนี้สั่งออนไลน์ไหมฮะ สั่งเมื่อวันอาทิตย์ ตอนเย็นๆ มาถึงเช้าวันอังคาร ไวมาก ตัวนี้จะเป็นตัว Sport Edition ฮะ มันจะมีตัว จี ที เอส จี ที เอส มันจะเป็นหน้าจอเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยม แต่ตัวเนี้ย เป็น Sport Edition ส่วน จี ที อาร์ มีสองตัวนะ Sport Edition กับ Classic Edition Classic Edition นี่มันจะ ตัวเรือนมันจะเป็นสแตนเลส สายเขาจะเป็นเหมือนสายหนังนะฮะ แต่ตัวที่ผมซื้อมานี่คือเป็น Sport Edition ตัวเรือนเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักเบาดี สายเป็นซิลิโคน อืม ถือว่าเบามากเลยนะ เบามากๆ แล้วก็ มันจะบางมากๆเลยมาบางกว่านาฬิกาที่ผมใส่ แต่ก็เบา เราไปดูรอบๆกันนะ รอบๆตัวเรือน อืม ตัวนี้จอจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วนะครับ ก็พอดีพอดีข้อมือเลย ผมว่าไม่ใหญ่ไปนะ เป็นจอ AMOLED นะครับ จอละเอียด AMOLED นี้คือ ดีอยู่แล้ว ค่อนข้างจะละเอียด เม็ดสีค่อนข้างจะดีเลยแหละ หนัก สี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ก็คือ สองขีด ไม่ถึง สองขีดดิ ก็ สี่สิบเอ็ด กรัมอะ เบามาก ส่วนเรื่องของการกันน้ำนะฮะ เขาเคลมว่ากันได้ ถึง ห้า เอ ที เอ็ม ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เมตรอะ ใครจะดำไป ห้าสิบ เมตรวะ ใช่ไหมอะ สบาย ใส่ว่ายน้ำได้ รองรับการออกกำลังกาย สิบสอง รูปแบบนะครับ มี จี พี เอส ในตัวด้วย นี่ผมจะเปิดเครื่องนะ แทนแทน มาแล้ว เราเป็นคนไทย อ่า ปึ๊บ อ๋อ เดี๋ยวเรื่องการใช้งานผมจะ ไม่ได้อธิบายนะ ไปหาดูเอาใน คลิปอื่นๆนะฮะ ที่มันบอกละเอียดกว่านี้ ส่วนตัวผม ไม่ค่อยรู้ละเอียดเท่าไหร่ก็ได้แค่เอามา ให้ดูรอบๆตัวเรือนแค่นั้นเองฮะ เรามาแกะกล่องที่เขาแถมมากล่องอื่นๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็น อะไรเอ่ย เป็นคู่มือนะฮะ ไม่มีอะไรเป็นคู่มือ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ มีมาเท่านี้ฮะ ส่วนอะแดปเตอร์ก็ใช้กับของมือถือของเราก็ได้ แกะไงเนี่ย จะแกะอย่างนี้เลย อืม เป็น ยู เอส บี นะฮะ อืม ใช้ง่ายดีครับ ได้ทั้งสองด้านเลย อ้าว ได้ด้านเดียวนะฮะ ด้านที่ถูกต้องเท่านั้น มันถึงจะชาร์จได้ ตัวนี้จะเป็นของที่แถมมานะครับ เป็นหูฟัง บลูทูธ ทันแทน น่ารักเชียว ที่ชาร์จนะชาร์จตรงนี้ฮะ มันแกะยังไงวะ ช่วยครับ อืม น่ารักดี กล่องนี้เก็บไว้นะอย่าทิ้ง เพราะมันต้องชาร์จ ใช้กล่องนี้ชาร์จ เอ๊ะก็ถือว่า คุ้มค่ามากๆฮะ ได้มาราคานี้ถือว่าถูกมากเลย ตัวนี้ดีนะครับ สามารถแจ้งเตือนเรื่องหัวใจ การเต้นที่เกินไป แล้วก็วัด เอส พี โอ ทู ในเลือดได้ วัดก้าวเดิน วัดความเครียด วัดการนอน วัดการงีบ วัดการออกกำลังกาย วัดความสูง ความกดอากาศได้ด้วยนะฮะ เป็นการวัดเบื้องต้นแค่นั้นนะฮะ ไม่ใช่ การวัดที่ละเอียดอะไรมาก ตัวนี้สามารถสลับ การใส่ ได้ด้วยนะฮะ สามารถตั้งค่าได้ เราจะใส่ด้านซ้ายก็ได้ จะใส่ด้านขวาก็ได้ครับ เพราะว่าเม็ดมะยมมันต้องหันออก คนที่ชอบหันหันเม็ดมะยมออกนะ มันจะตั้งง่าย เวลาตั้งมันจะตั้งตั้งง่าย สามารถตั้งค่าใส่ได้ทั้งสองข้างฮะ ทั้งสองข้อมือเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ดีมาก ตัวนี้สามารถเก็บเพลงได้นะครับ เก็บไว้ในตัวเครื่องแล้วก็ ฟังผ่าน นาฬิกา ไปสู่หูฟังโดยตรงได้เลย อืมซึ่งดีมากๆ สามารถรับสายได้ ปฏิเสธสายได้ คุยกับนาฬิกาผ่านบลูทูธได้เลย เพราะนาฬิกาตัวเนี้ย จะมีไมค์กับลำโพงมาให้ นี่นะฮะลำโพง ส่วนนี้น่าจะเป็นไมค์ โอเค ดีเลย ที่สำคัญผมชอบมากเลยนะ เวลาขับรถเนี่ย ขับรถยนต์เนี่ย มันจะมีแจ้งเตือนข้อความเข้า ข้อความที่สำคัญอะไรเงี้ย เราสามารถ หันข้อมือมาดูได้เลย ซึ่งเรือนเก่าผมมันมันค่อนข้างจะจะเก่าแล้วอะ่ะ มันก็สามารถเตือนได้เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย จี ที อาร์ ทู เนี่ยไม่สามารถตอบกลับข้อความได้ แต่เรือนเก่าผมตอบกลับได้ แต่มันก็ ค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงก็เลย ยุคนี้นะ หาซื้อนาฬิกาที่มันถูกๆลงมา แล้วก็ฟีเจอร์ที่มันครบๆหน่อยอะ มาใช้กันดีกว่า สามารถตั้งปลุกนาฬิกาได้ด้วย มีเข็มทิศด้วย จับเวลาก็ได้ เนี่ยผมได้ใช้หมดแหละ สามารถค้นหามือถือก็ได้ ก็คือเอานาฬิกาตัวเนี้ยค้นหามือถือว่าอยู่ไหน หรือจะเอามือถือค้นหาในนาฬิกาว่าอยู่ไหน กรณีที่แบบเราหลงหลงลืมลืมเนี่ยไปวางไว้ที่ไหนสักแห่ง ซึ่งมันมันดีมากเลยนะสำหรับผม ผมเป็นคนที่หลงหลงลืมลืมอยู่แล้ว ส่วนรายละเอียดการใช้งานอื่นๆน่ะ ไปหาดูในคลิป คนที่เขาช่องใหญ่ๆอ่ะเขาจะ ทำรีวิวไว้ค่อนข้างละเอียดนะฮะ ผมก็ไปดูกับพวกเขาแหละ แต่นี้เอามาให้ดู สำหรับคนที่ซื้อมาใช้เองครับสำหรับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้า มาดูนะฮะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อมาใช้งานแค่นั้นเอง ไม่ใช่คน รีวิวสินค้าอะไร ก็ขอขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับ